นี่เป็นช่วงของการหลังเกี่ยวนะคะว่าจะจัดการยังไงให้เหมาะสมกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยมาดูช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวบ้างแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่น้องชาวนาประสบปัญหาเจออุทกภัยน้ำท่วมนาข้าวนะคะล่าสุดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นำรถเกี่ยวข้าวออกไปช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาที่พื้นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่ทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ดนำโดยกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะนำรถเกี่ยวข้าวช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาโดยได้ช่วยเก็บเกี่ยวสีข้าวตลอดจนจัดหาพื้นที่ตากข้าวเปลือกไล่ความชื้นค่ะก่อนจะนำข้าวขึ้นยุ้งสำหรับรับประทานในครอบครัวบางส่วนก็นำไปจำหน่ายช่วยเหลือเกษตรกรที่มีฐานะยากจนรวมไปถึงครอบครัวของทหารใหม่ผลัดที่ สองทับสองห้าหกสาม ซึ่งเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยรวมไปถึงนาข้าวได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาโดยทำการสีข้าวแล้วก็นำข้าวเปลือกไปตากเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ขาดแคลนแรงงานเกี่ยวข้าวและก็ยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการที่จะไม่ต้องไปว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวซึ่งมีราคาสูงด้วยนะคะ